สองนาทีรู้ค่าพัฒนาที่ดิน เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนมักจะพบปัญหาโรคไฟทอปโทรา หรือรากเน่าโคนเน่า เมื่อต้นทุเรียนมีอายุมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยเคมี และสารเคมีมาตลอด ลุงฉลวยจันทแสง หมอดินอาสา ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรงในการทำสวนทุเรียน ได้แก้ปัญหาด้วยการคิดค้นสูตรน้ำสกัดชีวภาพ จากสมุนไพรมหาปราบ โดยใช้สารเร่งพอดอเจ็ดของกรมพัฒนาที่ดิน หมักร่วมกับสมุนไพรต้นมหาปราบ หมาก เปลือกมังคุด และกากน้ำตาล ใช้แก้ปัญหาอย่างได้ผล
ของที่ปลาได้อะไรก็ได้จะเป็นหมากเนื้อเนื้อไหนของหมากนะ หมากที่เราที่คนแก่เขาทานกันเนี่ยแล้วก็จะมีมังคุด มังคุดเปลือกมังคุดที่เรากินเนื้อแล้วเนี่ยเราก็เอาเปลือก เอามาตำตำโขลกๆอย่างที่เห็นเนี่ยเราไปตีตีมาแล้วก็มาตำนะตำให้มันแหลกแล้วก็มาใส่ถังหมักพอเราเจ็ดพอเราสามบวกกันแต่ว่าต้องทาบ่อยหน่อยนะถ้ามันเป็นหมากเนี่ยเราก็ใช้ปลายมีดไปเจาะเจาะให้มันถึงเนื้อในปีแรกๆเนี่ยถ้าคุณมาปีสี่เจ็ดสี่แปดเนี่ย เรา เราจะใช้หมากเลย เมื่อก่อนเนี่ย รดน้ำเนี่ยมันจะไม่ลงอ่ะถากหญ้ายังถากยากเลยเพราะว่าดินมันแข็งหมดอ่ะก่อนที่เราใช้เคมีอ่ะพอเรามาใช้อินทรีย์ใช้ชีวภาพใช้ไอ้จุลินทรีย์น้ำหมักมักเนี่ยก็ช่วยทำให้ดินนุ่มขึ้นตอนนี้มันก็ถากหญ้าถากอะไรมันก็ง่ายขึ้น
ความเชี่ยวชาญองค์ความรู้ในระบบเกษตรอินทรีย์ของลุงฉลวยจันทแสง หมอดินอาสา ได้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่เพื่อนเกษตรกรในพื้นที่ และผู้ศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศเสมอมา สร้างสังคมเกษตรปลอดภัย ร่วมแก้ไขวิกฤตโลกร้อน โดยกรมพัฒนาที่ดิน